สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot Channel นะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนสองราศีนะคะ เป็นความรักของกลุ่มราศีมังกร รักกับราศีธนู และมังกรกับธนูเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นความรักชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิง ถ้าคุณดูคลิปนี้คุณจะได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น จากนี้ไปจนถึงสิ้นปีนะคะ จากนี้ไปอีกถึงสิ้นปีก็คือครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คุณความรักของคุณจะอยู่ในรูปแบบไหนนะคะ ทีนี้ชาวราศีมังกรกับชาวราศีธนูต้องเข้าใจตรงนี้ว่าการดูดวงความรักมันจำเป็นมากๆที่จะต้องใช้วันเดือนปีเกิดนะคะจำเป็นมากๆที่จะผูกดวงซึ่งกันและกันเกิดขึ้น อันนี้ก็ต้องดูดวงส่วนตัว แต่วันนี้เราจะให้คุณเป็นผู้เลือกนะคะ ผู้เลือกว่าคุณจะเลือกกองไหนระหว่างกองที่หนึ่งค่ะ รองเท้าที่มีความต่างกันแต่ก็ยังคงไปด้วยกันในทิศทางเดียวกันนะคะ กับ กองที่สองแหวนสองวงนะคะ แหวนทองสองวงนะคะ นี่นะคะ กองที่หนึ่งรองเท้ากองที่สองแหวนนะคะ เลือกอธิษฐานจิตถึงแฟนของเราเนื้ออ่าคนรักของเราคลิปนี้เหมาะกับคนที่เป็นคู่รักที่รักกันอยู่กับสามีภรรยานะคะ จากนี้ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรอยู่ที่ใต้แต่ละกอง ว่าเขาจะออกคำพยากรณ์แบบไหนคุณมีหน้าที่ตั้งจิตอธิษฐานและเลือกสองกองนี้ กองใดกองหนึ่งเท่านั้น หมอวาดให้เวลาห้าวินาทีในการตั้งจิตอธิษฐานของชาวราศีมังกรกับชาวราศีธนู คลิปนี้ราศีไหนเป็นคนมาดู นั่นหมายความว่าคุณตั้งจิตอธิษฐานเลือกหนึ่งกอง ให้เวลาห้าวินาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้าวินาทีแล้วนะ มาค่อยๆดึงความรู้สึกดึงจิตที่เรา นึกถึงเขาตั้งจิตถึงเขาอะนะคะ เดี๋ยวบอกว่าจะทำการพยากรณ์กองรองเท้าก่อนนะคะ รองเท้าที่เหมือนกันแต่เอ่อรองเท้าที่ต่างกันแต่ยังคงเดินไปในทิศทางที่เป็นความไปในทิศทางเดียวกันเป้าหมายเดียวกันอะนะคะ แต่ไม่ได้มีนัยยะอะไรกับการพยากรณ์ดวงนะ มันเป็นเหมือนตัวแทนให้คุณต้องเลือกกองแค่นั้นเองอะเรามาดูกันค่ะ ความรักของชาวราศีมังกรกับชาวราศีธนูในกลุ่มของคนเลือกลูกรองเท้านะคะ รองเท้าว่าความรักของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรจากนี้ไปจนถึงครึ่งสิ้นปีเลยค่ะนะคะ ดวงครึ่งปีหลังของความรักระหว่างสองราศีนะคะ เปิดใจกว้างๆค่ะ คลิปนี้ไม่ได้ระบุตัวตนนะคะ ความเป็นราศียังมีเรื่องของวันเดือนปีเกิดที่ต่างกันอยู่ เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นแนวทางแล้วก็อย่าให้เกิดอะไรที่เป็นปัญหากับความรักนะคะ พยายามเลี่ยงเลี่ยงได้ก็ให้เลี่ยงนะ อ่ะเรามาดูกันค่ะ ความรักของชาว ราศี มังกรกับธนูนะคะ ชายชายหญิงหญิงชายหญิงใช้ได้หมด เป็นความรักคู่รักสามีภรรยาค่ะ ความรักของคุณบอกได้เลยว่า คนที่เลือกกองรองเท้านะคะ ความรักมีแนวโน้ม ในช่วงของครึ่งปีหลังน่ะ มันเหมือนว่าประมาณสัก ภาพรวมเนี่ยช่วงนี้มันเดือนสิงหาใช่ไหมคะ สิงหากันยานะคะ สิงหากันยาตุลาสามเดือนนี้ระมัดระวังการมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สิงหาอาจระมัดระวัง สิงหาให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพซึ่งกันและกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ต้องดูแลใส่ใจกันนะคะ กันยานะคะจะเป็นช่วงที่จะมีเรื่องของเขาเรียกว่าความรักที่มีปัญหาเกิดขึ้นกับคุณได้นะคะ แล้วก็ตุลานะคะระมัดระวังเรื่องของ การเบื่อหน่าย อารมณ์เบื่อ อารมณ์แบบไม่ไม่มีความโรแมนติก เขาเรียกว่าของตายซึ่งกันและกันเกิดขึ้น สามเดือนนี้ระมัดระวังสิงหากันยาตุลาด้วยการเป็น work from home อยู่กับบ้านนะคะ หรือว่าการที่คุณแบบว่า เอ่อต้องทำงานแล้วแบบว่าอยู่กันมานานเกินไปจนไร้ความรู้สึกเขาเรียกว่าไร้ความโรแมนติกไร้ความกระตือรือร้นที่จะเข้าหากันนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ คนที่เลือกกองรองเท้าในช่วงสิงหากันยาและตุลา แต่ภาพรวมนะคะถ้าคนที่ยังรักกันอยู่ในช่วงของแบบรู้สึกดีๆ เพิ่งเริ่มจีบกันเป็นคู่รักกันหมอวาดบอกได้เลย มันก็ดี แต่พอเข้า พอเข้าไป ช่วงเดือนนี้สิงหากันยาตุลาต่อให้เพิ่งจีบกัน เดือนไหนก็ตาม สาม เดือนนี้คุณต้องระมัดระวังความไม่เข้าใจความระหองระแหง คุณก็บอกว่าอาจจะเป็นช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่า มันเป็นช่วงโปรโมชั่นก็จริงค่ะ แต่ว่ามันมี รายละเอียดปลีกย่อยเดี๋ยวนี้มนุษย์เราไม่ค่อยทนกันนะคะ ไม่ค่อยทนถ้าไม่ใช่คือไม่ใช่ต่างคนต่างไป เพราะฉะนั้น สาม เดือนนี้เป็นช่วงของการปรับเปลี่ยนจีบกันใหม่ก็คือปรับเปลี่ยนเข้าหากันนะคะ และถ้าคนที่รักกันมานานนะคะ กองรองเท้าต้องเข้าใจว่ามันจะกลายเป็นจุดเลยจุดของความแบบ โรแมนติกแล้วมากลายเป็นแบบของตายซึ่งกันและกันเลยดูไม่มีชีวิตชีวานะคะ แต่ภาพรวมครึ่งปีหลังจะผ่านไปได้ไหมหมอวาดมองว่าน่าจะมีปัญหาหน่อยนะคะ ความสุขที่คุณสามารถสร้างให้กับความรักได้นะคะ ของสองราศีนี้หมอว่าแนะนำว่าให้คุณมีการเซอร์ไพรส์กันบ้าง ในเรื่องของการแบบ เอ่อส่งของโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวถึงแม้อยู่บ้านเดียวกัน เราก็สามารถสั่งของมาให้เขาเป็นชื่อเขาให้เขาได้เป็นคนแกะ คือมีการเซอร์ไพรส์กันเกิดขึ้นอย่างน้อยเดือนละครั้งจะเป็นการแก้เคล็ดดวงที่ดีค่ะ หรือเอ่อมีการถ้าอยู่ห่างกันก็มีการวิดีโอคอลหากัน หรือมีการส่งของข้ามจังหวัดข้ามข้ามเขตข้ามอำเภอเพื่อที่จะเป็นการเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์ความรักซึ่งกันและกัน ถ้าทำได้จะดีมากๆ ต้องระมัดระวังนะคะ สิงหากันยาตุลาสามเดือนนี้เป็นสามเดือนที่ ถ้าจะมีการนอกใจมันจะเกิดอยู่ในสามเดือนนี้นะคะ หรือมีการปันใจหรือมีการแอบแอบหยอดหรืออะไรแบบนี้จะเกิดขึ้นสามเดือนนี้เท่านั้น หลังจากนั้นความรักของคุณมันจะดำเนินรอเอ่อดำเนินไปไปตามเขาเรียกว่าพื้นฐานดวงนะคะ ใครที่พบเจอปัญหาในช่วงสิงหากันยาตุลานั่นหมายความว่าคุณจะต้องรักษาสัมพันธ์ ถ้าอยากให้ไปต่อด้วยกันได้ต้องรีบคืนดี บุคคลที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องและเข้ามาไกล่เกลี่ยได้จะเป็นผู้อาวุโสนะคะ ที่ทางเขาและเรานับถือจะเข้ามาไกล่เกลี่ย แต่ถ้าต่างคนต่างมีทิฐิมานะนะคะ สองราศีนี้ธันวาคมมีเกณฑ์ต้องเลิกนะคะ มีเกณฑ์ต้องเลิก เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่คุณทำได้คือต่อให้ไม่คุยกันก็สั่งของบ้างเดือนละครั้งให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รู้สึกว่าเราใส่ใจและห่วงใยแล้วก็อยากให้และยังคิดถึงถึงเราคิดถึงเขาอยู่แบบนี้จะดีที่สุดค่ะนะคะ เพราะไพ่ของห้าเหรียญแบบนี้ไพ่ของเอ่อคำพิพากษาคือมันมีความเบื่อหน่ายที่สะสมมันมีปัญหาที่สะสมกันนะบอกไว้ก่อนนะ ทีนี้ถามว่าราศีมังกรธนูจะผ่านได้ไหมสามเดือนนี้ถ้าผ่านได้คุณไม่มีปัญหา แต่ถ้าคุณผ่านไม่ได้คุณเจอปัญหานั่นหมายความว่าคุณต้องประคองให้พ้นเดือนธันวาประคองความสัมพันธ์ไม่งั้นก็จะมีการตกลงกันว่าเออธันวานี้เราคงไม่อยากไปต่อแล้ว จะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะไพ่ของการเป็นซิงเกิลไพ่ของการเป็นความเด็ดเดี่ยวอยู่ในใจเนี่ยมันขึ้นแล้ว เพราะจริงๆแล้วอ่ะราศีมังกรกับชาวราศีธนูมังกรกับธนูเป็นอะไรที่ ใจแข็งทั้งคู่เป็นอะไรที่มีอีโก้ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นความมีอีโก้มันอยู่ในใจ การงอนง้อใครง่ายๆ หรืองอนง้อนานๆ ถ้าเป็นความรักที่ผ่านมานานบางทีมันก็ขี้เกียจที่จะง้อแล้ว ก็จะส่งผลให้กลายเป็นปัญหาและส่งผลให้ในเดือนธันวาอาจจะมีการพูดคุยกันว่าเราห่างกันหน่อยจะดีไหมนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวัง ระบุเดือนให้แล้วระมัดระวังค่ะ ส่วนชาวราศีมังกรกับชาวราศีธนูความรักในมุมมองที่ เป็นมุมมองของการอยากมีลูกนะคะ เพราะคลิปนี้จะรวมของคนที่มีการแต่งงานแล้วด้วย ถ้าคุณปรารถนาจะมีลูกหมอวาดบอกได้เลยนะคะ บางดวงชะตามีเกณฑ์ได้ทายาทสืบสกุล มีเกณฑ์มีลูก มีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้น แบบที่เราต้องการนะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวก่อนนะ มังกรกับธนูมันมีความหลากหลายของดวงชะตาเยอะ เพราะฉะนั้นมันจะมีหนึ่งมิติก็คือสิงหากันยาตุลาต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ ถ้าสามเดือนนี้ไม่เกิดอะไรนะคะ คุณจะไปต่อได้ในปีต่อไป แต่ถ้าสามเดือนนี้มีเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์เกิดขึ้น นั่นหมายความว่าธันวาอาจจะมีเกณฑ์ต้องเลิกนะคะ อันนี้มิติที่สอง มิติที่สาม ความรักของมังกรและธนูในกลุ่มที่เรารักกันดีค่ะ เราเข้าใจกันค่ะ เราทำธุรกิจร่วมกันค่ะ แต่ว่าเราปรารถนาอยากมีลูก คุณจะได้สมหวังในครึ่งปีหลังในเรื่องของการตั้งครรภ์ การวางแผนในช่วงปลายปีอยากให้ท้องเดือนนั้นเดือนนี้นะคะ ได้รับข่าวดีจะมีโอกาสเกิดขึ้นเป็นที่ยินดีนะคะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มของคนที่อยากมีทายาท ทีนี้ วิธีการแก้เคล็ดดวงชะตาไม่ให้มีปัญหาไม่ให้เลิกกันของชาวราศีมังกรและธนู คือการทำเซอร์ไพรส์การเดือนละครั้งเป็นอย่างน้อย การส่งของการแสดงมิตรภาพ การสั่งซื้อออนไลน์แล้วส่งไปให้เขาที่บ้านนะคะ อย่างน้อยเราไม่คุยกันเราเบื่อเขาก็ได้เขาอาจจะเบื่อเราแต่เราส่งของไปเขาอาจจะรู้สึกว่าขึ้นมาโอ้ดีจังเลยแฟนยังคิดถึงเรานี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ผูกคุณเอาไว้ได้ ไม่งั้นความเบื่อหน่ายจะครอบงำการเป็นของตายก็จะครอบงำนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รักเป็นแฟนกันอยู่ต่อให้รักกันดีขอให้เติมความโรแมนติกให้กันหน่อยนะคะ เดี๋ยวหมอว่านมาดูให้ค่ะว่าความรักของกลุ่มมังกรและธนู จะไปด้วยกันได้ไหมมันประตูมันปิดนะคะ นั่นหมายความว่ามันต้องมีปัญหาแหละ ที่คุณจะต้องเป็นคนจัดการมันนะคะ และถ้าจัดการมันได้ผลออกมาจะเป็นยังไงอ่ามันก็เป็นไปตามที่เราปรารถนา มันเป็นไปตามที่เราต้องการนะคะ แต่จำเอาไว้โชคชะตามันขึ้นสองใบนะคะ นั่นหมายความว่าบางดวงชะตาก็มีการลิขิตจากพรหมลิขิตมาว่าสุดแล้วสุดแล้วก็ได้แค่นี้ไปไม่ไหวแล้วก็จะได้แค่สิ้นธันวานี้ เพราะฉะนั้นทำตามที่หมอวาดบอกนะคะ วิธีการทำบุญความรักไม่มีอะไรยากค่ะ เราก็แค่ทำการทำบุญความรักคือเราทำบุญอะไรก็ก็มันก็ส่งผลหมดละค่ะ แต่ถ้าอยากให้ความรักมันดีก็คือมีการซื้อของส่งให้กันแบบเซอร์ไพรส์จะดีที่สุดค่ะ ไปต่อค่ะ เราไปต่อที่กองแหวนกันนะคะ เราไปต่อที่กองแหวนค่ะ กองแหวนขา ความรักของคุณกับชาวราศีมังกรและชาวราศีธนูบอกไว้ก่อนนะคะ ความรักแบบคู่รักจริงๆแล้วต้องใช้วันเดือนปีเกิดคนคู่กันเพื่อคำนวณดวงดาวนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวม ซึ่งคำพยากรณ์จะเป็นแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าไปจนถึงสิ้นปี คือครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาดูกันค่ะ ชาวราศีมังกรกับชาวราศีธนูทุกความสัมพันธ์ชายชายหญิงหญิงชายหญิง ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักของคุณไพ่ออกมาดีในตำแหน่งสองใบแรกแล้วนะคะ ถือว่าใช้ได้เลย คนที่เพิ่งรักกันใหม่เพิ่งจีบกันอยู่นะคะ จะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่จะมีความรักความกระชับสัมพันธ์มากขึ้น มีการกระชับพื้นที่ มีการมีความสัมพันธ์ในเชิงของเอ่อลึกซึ้งเกิดขึ้นนะคะ อย่างที่บอกค่ะ โตๆกันแล้วพูดตรงๆก็คืออาจจะมีเรื่องของการกอดกันจูบกันนะคะ หรือว่าการเป็นของกันและกันเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้หมอว่าบอกว่าความรักของชาวมังกรธนูจะถ้าเป็นกลุ่มที่รักกันใหม่ๆจีบกันอยู่ ค่อนข้างจะมีอารมณ์เอาเอาเอาในกลุ่มที่เป็นคู่รักก่อนนะ กลุ่มที่เป็นคู่รักเนี่ยบอกได้เลยจะมีความหึงหวง จะมีความโหยหา จะมีความอยากอยู่ใกล้ชิดตลอดเวลา มันจะเป็นความรักแบบ puppy love เป็นความรักแบบแรกแย้ม เป็นความรักที่น้ำต้มผักขมปีก็ว่าหวานเลยแหละสำหรับมังราศีมังกรกับธนูที่อยู่ในกลุ่มที่ความรักเพิ่งเกิดเริ่มเกิดขึ้นนะคะ และก็จะมีผู้การพูดถึงสิ่งที่มันแบบฉันชอบอย่างนั้นอยากมีอนาคตร่วมกันอยากทำอะไรร่วมกัน ความรักของกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะมีเพื่อนให้การสนับสนุนด้วยนะคะ ก็จะผ่านไปในทิศทางที่ดีและคุณนะคะ คนที่เป็นคู่รักก็มีเกณฑ์ที่จะไปดูหมอว่าเขาใช่เนื้อคู่เราไหม เขาเป็นยังไง อยากจะชวนเขามาอยู่ด้วย อยากทำกับข้าวให้กิน มันเหมือนอยากจะมีครอบครัวซึ่งกันและกัน มันเป็นความรักที่ร้อนแรงนะคะ ไพ่เดวิลมันเกิดขึ้น มันเป็นความรักที่ปรารถนาในเรื่องของโลกีเต็มเต็มกระบวนเลย เต็มเลย เพราะฉะนั้นความรักไปในทิศทางที่ดีค่ะ และคุณจะรู้สึกเบื่อหน่ายมากๆ ถ้าคุณรู้สึกติดต่อเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นคู่รักจะมีปัญหากันตั้งแต่หลักครึ่งปีหลังไปเนี่ย ถ้าจะมีปัญหาจะเป็นปัญหาหลักๆ คือปัญหาเรื่องของโซเชียล ก็คือติดต่อไปแล้วทำไมตอบกลับช้านะคะ ถึงจะเป็นคู่รักอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ถ้าไม่สนใจฉัน ฉันก็งอนคุณตลอดเวลาได้เหมือนกัน คือจะเป็นเรื่องของการถ้าไม่ไม่ใส่ใจหรือว่าไม่เห็นความสำคัญติดมือถือมากกว่าเรา หรือว่าไลน์ไปแล้วตอบช้า นี่คือปัญหาของคู่รักค่ะ แต่ก็ถามว่ามีเกณฑ์ต้องเลิกกันไหมไม่มีนะคะ ยังคงคบกันได้เรื่อยๆ ยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยค่ะนะคะ และส่วนปีหน้าว่ากันใหม่เนาะ ทีนี้ในกลุ่มของสามีภรรยานะคะ ชาวราศีมังกรกับชาวราศีธนู ความรักของคุณน่ะนะคะ ก็จะอิ่มมีพีมาแหละนะคะ ดวงของคุณถ้าอยากเสริมดวงความรักให้ดีแนะนำให้ทำบุญกับสัตว์สี่เท้านะคะการบริจาคทานให้กับสัตว์เหล่านั้นจะส่งเสริมให้ครอบครัวมีเขาเรียกว่าแข็งแรงนะคะ ความรักในครอบครัวแข็งแรง ทีนี้มันมีปัญหาตรงนี้นะคะ กลุ่มสามีภรรยาเนี่ยมันจะมีเรื่องของ การคาบเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จในที่ในการทำงาน เพราะในคู่นี้ของราศีสองราศีมังกรกับธนูเนี่ยนะคะ จะมีเกณฑ์ว่าครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะคะ นับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ว่าจะมีคนใดคนหนึ่งอาจจะมีเกณฑ์ตกงานเกิดขึ้นนะคะ หรือเอ่อเขาเรียกว่าทำงานแล้วไม่เป็นที่ยอมรับเหมือนเดิมนะ หรือทำยอดไม่เข้าเป้ามันจึงกลายเป็นปัญหาหงุดหงิดใส่กัน คือมีปัญหาส่วนตัว แต่พอเป็นสามีภรรยาแล้วมันดูหงุดหงิดไปหมด หายใจผิดที่ผิดทางไปหมด เพราะว่ามีภาวะความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของเงินที่จะต้องใช้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของลูกและเกี่ยวกับเรื่องของบริษัท มาใครที่เป็นผู้นำครอบครัวไม่ว่าชายหรือหญิงนะคะ ที่เป็นสามีภรรยาที่อยู่บ้านด้วยกันแบบแต่งงานนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องของการแบกรับตรงนี้ แต่ถามว่า จะผ่านไปได้ด้วยดีไหม จริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะผ่านไปได้ทุกปัญหาพวกคุณจะแก้กันได้นะ จึงไม่ค่อยน่าจะมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ ทีนี้ทั้งความทั้งความเป็นคู่รักกับสามีภรรยาเนี่ยของชาวราศีมังกรกับธนูสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังเหมือนกันคือแฟนเก่านะ แฟนเก่าหรือบุคคลที่สามหรือหรือแฟนเก่าที่เลิกกับเราไปแล้วหรือฝั่งเราก็ได้หรือฝั่งฝั่งมังกรหรือฝั่งธนูก็ได้เหมือนเขาอยากจะกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์เพราะอาจเขาจะอาจจะ ลำบากหรือว่าเขาต้องการแฟนเรากลับไปก็จะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นซึ่งแฟนของเราไม่ทุกความสัมพันธ์เลยนะทุกความสัมพันธ์เลยก็ไม่ยอมปฏิเสธการติดต่อกับแฟนเก่านะคะไม่รู้แหละจะเป็นมังกรหรือธนูคือก็เป็นแค่เพื่อนไงก็คุยกันได้นี่แหละค่ะคือปัญหาเพราะฉะนั้นความรักทุกความสัมพันธ์ถ้าแฟนเก่ากลับมาคุย มันคือปัญหาตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ไม่คุยได้เป็นดีนอกจากเดือดร้อนก็ค่อยว่ากันไปตามแต่ละเรื่องที่เขาขอร้องหรือขอความช่วยเหลือมาแต่การพูดคุยเล่นการติดต่อจะสร้างปัญหาและสร้างแรงกดดันให้คู่ของเราเนี่ยทะเลาะกันเองอย่างแรงเพราะความหึงหวงเพราะดวงหึงหวงนะมันขึ้นแล้วมันขึ้นทั้งคู่รักแล้วก็สามีภรรยาและตำแหน่งของบุคคลที่สามมันขึ้นแต่มันเป็นบุคคลที่สามที่มาจากอดีตซึ่งอาจจะเป็นแฟนเก่าของเขาของเราได้หมดเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังแต่ถามว่าคุณจะเลิกกันเพราะแฟนเก่าไหมไม่แต่คุณจะทะเลาะกันด้วยบุคคลที่สามความหึงหวงเนี่ยสูงและเยอะและแรงเพราะฉะนั้นจึงเตือนไว้ว่าอย่าให้คนอื่นมาพังทลายความสุขระหว่างเราสองคนนะคะอย่าให้เรื่องเก่ามันมาตีรวนอย่าให้คนเก่ามันมาตีรวนทำให้ความรักปัจจุบันของคุณมันมีปัญหาอันนี้เตือนเอาไว้ก่อนเพราะฉะนั้น ชาวราศีมังกรกับชาวราศีธนูในกลุ่มของแหวนเนี่ยเตือนไว้เลยเรื่องความรักเก่าเข้ามาตีรวนในความสัมพันธ์ของเราสร้างปัญหาแล้วจะสร้างปัญหาเดือนไหนเป็นสำคัญหมอว่าพอมองเห็นก็คือจะมาประมาณสิงหานะคะสิงหาต้องระมัดระวังตุลานะคะสิงหาแล้วก็ตุลานะคะระมัดระวังสองเดือนนี้แล้วก็ปักข้ามไปพฤศจิกาเลยนะคะให้ระมัดระวังสามเดือนนี้มากๆนอกนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาแต่จริงๆแล้วคู่นี้ไม่เลิกกันนะคะแต่จะมีอุปสรรคเข้ามาในลักษณะที่หมอวาดบอกไปอ่ะนี่คือภาพรวมของชาวราศีมังกรราศีธนูที่เป็นคู่รักไม่ว่าจะชายชายหญิงหญิงหรือชายหญิงคลิปนี้ให้คำตอบคุณแล้วนะคะสำหรับวันนี้หมอวาดลาไปก่อนมือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับใครแชร์หมอวาดเขาขอให้ความรักคุณแข็งแรงค่ะสำหรับวันนี้หมอวาดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ